ายรมลีวาแมง กับผม นายวิรัตสุวรรณกุล ครูโรงเรียนบ้านตรังในนามหัวหน้าโครงการ ให้เรียนรู้เปิดประตูสู่อาเซียน ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการอบรมโครงการดังกล่าวในวันนี้ โครงการค่ายเรียนรู้เปิดประตูสู่อาเซียน ได้จัดขึ้นเพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ตามกรอบความร่วมมือ ด้านการศึกษาอาเซียน เกี่ยวกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของประเทศสมาชิกอาเซียน โดยทางโรงเรียนบ้านตรังได้เข้าร่วมกับกระทรวงต่างประเทศตามโครงการยุวทูตความดี และโรงเรียน ได้เตรียม ความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา และในครั้งนี้ได้จัดโครงการค่ายการเรียนรู้เปิดประตูสู่อาเซียน โดยโรงเรียนเครือข่ายเข้าร่วมการอบรมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อย คน คือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านตรัง หนึ่งร้อยหกสิบหก คน สอง โรงเรียนบ้านเขาวัง ยี่สิบแปด คน สาม โรงเรียนบ้านมะหุด ยี่สิบแปด คน สี่ โรงเรียนบ้านมูดน ยี่สิบสี่ คน ห้า โรงเรียนตชดปรียานุเคราะห์สี่ ยี่สิบหก คน และคณะครู ยี่สิบแปด คน วัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนบ้านตรังและโรงเรียนเครือข่าย มีความรู้ เข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน สอง เพื่อสร้างมิตรภาพความร่วมมือ ของนักเรียนและครูในกลุ่มโรงเรียนเครือข่าย สาม เพื่อนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ในโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรัง กล่าวเปิดโครงการ ค่ายการเรียนรู้เปิดประตูสู่อาเซียน และบรรยายพิเศษขอกราบเรียนเชิญ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณ ครูและนักเรียนที่มา จาก นอกพื้นที่ของเรา คือ ตำบลอาปะโดโรงเรียนบ้านบูดนแล้วก็ โรงเรียนบ้านบ้าน